สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้มีที่ดินที่ตำบลกรอกสมบูรณ์นะคะอำเภอศรีมหาโพธิ์ ที่ปราจีนบุรีนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ แปด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา พื้นที่สวยนะคะ เป็นพื้นที่เกือบสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้าไปด้านหน้ากว้างติดถนนลาดยางนะคะ ลงจากถนนสระแก้ว เขาหินซ้อน อ่า เข้าไปแค่ ไม่กี่กิโลเองนะคะ พื้นที่เป็นพื้นที่ราบเสมอสวยมาก ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ศรีมหาโพธิ์ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ที่ท่านที่อยู่โซนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แยกจากถนน สระแก้วเข้าไป แค่ไม่กี่กิโล ด้านหน้ากว้างมาก พื้นที่แถบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นปลูกเป็นมันสำปะหลังหรือไม่ก็กระดาษ นะคะ มันสำปะหลังแล้วก็มี แผ่นปูนนะคะ ถนนเส้น ใกล้เคียงอ่ะกำลังทำ อ่า เป็นถนนสี่เลน พื้นที่ดินตอนนี้เป็นที่ว่างเปล่านะคะ สนใจโทรติดต่อสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ Anchana ค่ะ ขอบคุณค่ะ